ฮัลโหล ทุกคน morning นะคะ ก็วันนี้เราสองคน จะไปขี่ Jet Ski ก็เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูทั้งวันเลยนะ เพราะว่าไปขี่ Jet Ski เนี่ยเขาบอกว่ามันสวยมากๆ สุดมันสุดสวยสุดเหวี่ยงไปเลยค่ะ Jet Ski อ่ะครึ่งวัน เดี๋ยวเราจะไปถึงท่าเรือประมาณ 9:45 ขี่ Jet Ski ไปเกาะ4เกาะเลยนะคะ ครั้งแรกนะ ก็พี่ก้างเขา อยากขี่มากๆเลยค่ะ อยากขับ Jet Ski มากๆเลย เป็นทริปที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือ ความดำอย่าลืมทากันดงกันแดดไป เยอะๆมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้จอยอยู่ที่โรงแรมเนเจอร์นะคะ เป็นโรงแรมที่ สวยๆนะ คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สมกับความ nature อ่ะ แล้วก็ห้องอาหารคือแบบดีอ่ะ อาหารแบบอาหารไทย ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย แต่คืออาหารไทยจะชอบมาก เพราะบางโรงแรมก็คือเน้นเป็นอาหารฝรั่งใช่ปะ แต่เนี้ยเป็นอาหารไทย แต่ก็ตื่นเต้นนะตอนนี้ เพราะว่าก็เพิ่งเคยขับ Jet Ski กันครั้งแรกเนาะ น่าจะสุดเหวี่ยง โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เจอกัน เดี๋ยวจอยถ่ายให้ดูทั้งวันเลยค่ะ ไปกัน เมื่อกี้ไปกินอาหารเช้ามากินอะไรบ้าง เยอะเปล่า
กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ๋อ อิ่มไหม ต้องใช้พลังงานขับรถเยอะนะ
แต่รีบกิน
เหรอ เราต้องไปถึงที่อ่าวอะไรนะอ่าวปอปะที่จอย บอกเมื่อคืน
น่าจะ
อ่าวปอ ชั่วโมงหนึ่งเพื่อนๆ ขับจาก The Nature ขับจากโรงแรมที่เราอยู่
อ้าวเวรน้ำมันหมดจริงด้วย
เอาเหรอ
ลืมดู
โอเค ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ลืมเติมน้ำมันนะคะ ตอนนี้วิ่งได้อีก6โล เจอปั๊มแล้ว อีก 2.4 โล โอเค รอด ปั๊มเดี๋ยวนี้ดีมากเลย เขาให้สแกน QR code แล้ว
เขาได้นานแล้วป่ะ
อ๋อ เราอาจจะไม่รู้นะ
เขาได้นานแล้วเราเพิ่งรู้หรือเปล่า
ก็คิดว่ามันไม่สะดวกสแกนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ทำได้แล้วนะคะ เขาบอกว่า Jet Ski ขับง่ายเหมือนอะไรนะมอไซค์ แต่ไม่มีเบรก ลองดู
โอเคครับผม
เนาะ โอเค
Jet Ski ไม่มีเบรก
ค่ะ อันนี้คือกุญแจค่ะ เวลานั้นให้เราดันไปอย่างนี้
ครับ
วิธีการสตาร์ทนะคะ กดก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดับเครื่อง ถ้าเราจะดับเครื่องคือตรงนี้ ถ้าตกน้ำไม่ต้องกลัวค่ะ เรือจะหยุดโดยอัตโนมัติเนาะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะให้ดูสเกลข้างหน้านะคะ ปรับระดับ15ระดับ6โอเค ถ้าเกิดที่ต้องการความเร็วมากกว่านี้ก็ได้เต็มที่เลย
โอเค
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวรอข้างนอกนะคะ
5กับ6
ไปเลย
เกาะต้องก่อนนะ
โอ้ยอ้วนเบาๆ แน่นอนไม่มีอะไรยากใช่ไหม ไม่มีอะไรยากเกินความตั้งใจเกินความพยายามของเรานี่ก็ วันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะทุกคนก็ท้องฟ้าสดใส วันนี้ก็จะเต็มที่นะคะเดี๋ยวเราจะไปสนุกด้วยกัน มีอาหารด้วยนะมีอาหารมาให้นะคะเพราะว่าเราอยู่เกาะก็ยาวเลยแล้วก็บนเกาะเห็นว่ามีอะไรนะเป็นแคมปิ้งอ่ะ น่าจะ สนุกนะคะแล้วก็ชิลมากเลย นี่มีคนขับเล่นอยู่ warm เครื่อง <laughs> warm เครื่อง ถ้าขับเป็นก็น่าจะสนุกแล้วแหละเนาะเพราะว่า ไปกันเลยดีกว่า โหเขาขับเร็วมากอ่ะ
อะไรขับจะไฟ
ตอนนี้ถึงนาคาใหญ่แล้ว ใช่หรอ
ไม่แน่ใจใช่ด้วยเหรอ
เอาเหรอ เดี๋ยวถามพี่เขาละกันว่าเราอยู่ตรงไหน ก็มี Jet Ski มา ทั้งหมด3ลำของเราแล้วก็ของคนต่างชาติ แล้วก็
เนี่ยเหรอ
พี่เขานำมาอีกคันนึงเนาะ
อันนี้ใช่ปะ ถามก่อนว่าใช่นี้ปะ
เดี๋ยวถามพี่เขาก่อนว่าเรา อยู่เกาะอะไรตอนนี้ น้ำใสมากเลย ทุกคนจะบอกว่าแคมปิ้งอ่ะที่เขาจัดไว้ให้เราอ่ะ ไม่ใช่จัดไว้ให้เรา มันเป็นแคมปิ้งอยู่แล้วหรือเปล่า เป็นร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วหรือเปล่า เป็นแคมปิ้งนะทุกคนแบบถ่ายรูปน่าจะสวยแล้วก็ชิลมากเลย พี่คะอันนี้เกาะอะไรนะคะ
ราคาน้อย
นาคาน้อยค่ะทุกคน อย่างเท่
ปิ้ง
เป็นแคมปิ้งค่ะ พี่กั้งทุกเกาะเราต้องฉีดสเปรย์กันแดดแล้วก็ทากันแดด ตรงไหนก็ได้ที่ถ่ายรูปสวยๆเก้าอี้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น่าจะถ่ายรูปสวย พี่คะอันนี้คือเต็นท์อะไรหรอ อ๋อ มาพักตรงนี้ได้ มาพักบนเกาะได้ โอ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะ มานอนบนเกาะ
หนูไม่ให้พี่กินแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ กินอะไรหวานๆ นี้เราก็หาที่ถ่ายรูป กล้องฟูจิตัวหนึ่งนะคะ <laughs> กับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง อ่ะ วันนี้วันแบบ ถ่ายรูปเนาะ อ๋อ โอเค อ๋อ ทำเป็นแคมปิ้งอย่างนี้ โอ้ย น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ทุกคนนี่เป็นที่พักบนเกาะนะคะ คืนละ 5,000 2 คน ตีกลมๆเนาะ คืนละ 5,000 น่ะ คือตื่นเช้ามามันก็คงเป็นแบบว่าเรากับแฟนเราแล้วก็ทะเลตื่นมาก็คงแบบดูวิวแบบโหยเป็นเกาะแบบ private อะ
นี่มัน11 โมงนะ มันแป๊บเดียว11 โมง
นี่เราถึงนาคาใหญ่กันแล้วนะคะทุกคน นะมันไหมพี่กั้ง
มันมาก
สนุกไหม
มันมาก
มันมากเลย ก็เดี๋ยวพักกินข้าวที่เกาะ เขามีข้าวเตรียมให้เรา ขับ Jet Ski พี่กั้งเป็นไงบ้างขับยากปะ
ไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อยยากมันเฮียชอบ เฮียน่าจะชอบมากเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะนี่เขาเตรียมข้าวไว้ให้ค่ะ
Can eat no spicy.
ไก่ทอด กับข้าวผัด
ไม่มีใครมาเลย
อ่ะหนูถือให้ไหม <laughs> ไอ้หนิงไอ้หนิง ไปเร็ว ไป
Jet Ski ทางไกล4เกาะ
อย่าบอกนะครับกำลังขี่กับพี่โลก ชอบชีวิตแบบนี้
เอาฝรั่งไม่ยอมเข้าอ่ะ
ได้ไม่ยอมเข้าสอนเมียขับอยู่
ตอนนี้ครับอยู่
ทุกคนจบทริปแล้วนะคะ นี่พี่ๆเขาพาไป นี่ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้รูปสวยๆเยอะมาก <laughs> แต่ตอนออกอะเนาะเราก็ไม่ชินเนาะ
ง่ายสนุกครับ
มือก็จะขับสบายเลยสนุกด้วย
ใช่ใช่
แล้วมันมีเส้นทางอื่นอีกไหมครับสมมติว่าอยากมาซ้ำอย่างเงี้ย
อยากมาซ้ำมี
มีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแลกไลน์ไว้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยส่งรายละเอียดมาให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ครับได้ครับมีรูปใช่ปะ
แล้วพี่ถ่ายวิดีโอไว้
วิดีโอตอนที่เราขับจากเกาะน้อยอ่ะ
วิโออ๋อได้ได้ครับได้ครับ
เรา
ก็ จอยกับพี่กั้งนะคะ ก็
เอา ID ไลน์ก็ได้ครับ
วันนี้ Jet Ski เต็มเต็มวันเลยนะคะอ่ะไม่เต็มวันครึ่งวันเนาะก็รู้สึก ประทับใจนะคะ แล้วก็happy มาก ๆ เลย อยากให้เพื่อนๆนะคะ รีบใช้ชีวิต สร้างตัวก็สร้างให้สุดใช้ชีวิตก็ใช้ให้สุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากทำอะไรให้รีบทำ อยากสร้างตัวให้รีบสร้างให้สุดเนาะจอยกับพี่กั้งก็ เต็มที่กับชีวิตนะคะ ก็จะถึงปีใหม่แล้ว ก็มีสติ
สี่ครับ
สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ
592ครับ
ก็เดี๋ยวจอยจะอัดคลิปวิดีโอจะได้มีคลิปดีๆให้เพื่อนๆดูแบบสนุกๆนะคะก็
จะส่งรายละเอียดโปรแกรม อีก ที่มี ถ้าที่มีหมายถึงที่ถ้าสมมติว่า
วันนี้ไปก่อนนะ ถ้าไงเจอกันใหม่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยให้เนาะ
ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะเพื่อนๆ
ได้ได้ได้
ขึ้นไป
เย้